กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมเบิ้มปรีชาชาแนลเหมือนเดิมนะครับกับเกม PUBG Mobile นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางกันมาถึงซีซั่น13 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในซีซั่นที่แล้วนะครับผมก็จบไปกับสถิติ Kill Death ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ rank 8นะครับโยนยับยับครับโยนจนเหลือขนาดนี้ครับลงแต่บวกบวกอย่างเดียวนะครับบวกจนตาย <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Royal Pass Season 13 อันนี้นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้เติม UC ไว้ที่ 1151 UC นะครับผมสำหรับใครที่กำลังหาที่เติม PUBG ราคาถูกๆคุ้มๆนะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหนผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกิน5นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับผมนี่นะครับมันก็มีแพ็กเกจให้เราอัพอยู่ 2 อย่างนะครับอันแรกอัปเกรดแบบธรรมดานะครับ Elite Upgrade นะครับก็ 600 UC นะครับก็จะได้ปลดล็อก Royal Pass นะครับผมอยู่ที่เลเวล1นะครับอันที่ 2 Elite Upgrade Plus นะครับผมก็คือเราเสีย 1,800 UC เราก็จะโผล่ไปอยู่ที่เลเวล25 เลยนะครับแล้วก็ได้กรอบรูปนะครับ Elite Pass Plus นะครับผมเลือกไปที่ 1,800 UC เลยนะครับ ซื้อ Elite Royal Pass สำเร็จแล้วนะครับผม เอาละครับเลเวล1นะครับเราก็จะได้ skin Rock and Roll Arc นะครับผมสวยนะสีทองทองเฮ้มีรูปชาวล็อกเลย แล้วเราก็ได้ชุด Puppet Agent นะครับผมเนี่ยชุดนี้เลยนะครับเท่นะเท่นะไปที่เลเวล2ครับจะได้ RP นะครับ500ของซีซั่น14นะครับก็สมมติว่าเราเปลี่ยนเป็น RP ซีซั่น14ใช่ไหมเราก็จะได้การ์ดอย่างเงี้ยแล้วกดใช้กันไปเลย ว่า โอ้ย เลยทำไม
ขอบคุณวันเกิดไง
มาเซอร์มาเลยใส่เฉยเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากดเพิ่มระดับให้เป็นเลเวล100เลยดีกว่านะครับตามสไตล์คนรวยนะครับผมใส่ให้เต็มครับใส่หนักใส่เต็มถึงเลเวล100ไปเลยใส่หนักใส่เต็มๆนะครับตามวิถีคนรวยอย่าเป็นรอช้าครับปึ้งเลเวล100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เลเวล3นะครับให้เลื่อน1ชิ้นเป็นรางวัลเลเวล3อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ไว้ทำอะไรครับไม่รู้กดไปก่อนแล้วกันถ้าใครรู้นะครับว่าไออันเนี้ยไอตัว G เนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับด้านล่างคลิปนะครับผมเลเวล5ก็จะได้เป็นการ์ดกันคะแนนลดนะครับแล้วก็หน้ากากใช่ปะเรากดรับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับที่เราได้แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรไปบ้างนะครับผมอ๋อให้กดแบบทีเดียวไปเลยสลับกันไปแล้วกันอ๋อมอเตอร์ไซค์ฮอทดอกโมบาย ฮอทดอกโมบายนะครับเหมือนชื่อของกินเลยว่ะฮอทดอกโมบาย ชุดล็อกเกอร์โอ้โหถูกใจชาวล็อกแบบเราเลยเลยนะผม ชุดล็อกเกอร์ อันนี้ก็คือที่เราได้มาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับก็จะมีระเบิดควัน Ice Ranger นะครับเลเวล11จะเป็นการ์ดภารกิจซีซั่น13อันนี้เกลือครับ เลเวล15จะเป็นอวตาร Royal Pass ซีซั่น13นะครับอันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยสลับกันไปแล้วกันเฉลี่ยกันไปเอาอ๋ออันนี้จะให้เลือก Fire Ranger กับ Ice Ranger ผมไม่ชอบสีฟ้าดิผมชอบสีแดงผมชอบแบบสายไฟ เราสายหัวร้อนเราต้องสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม อีกอะสลับไปสลับไปสลับไปผมไม่ได้หลายใจนะครับผมแค่ไม่รู้ว่าไอ้อันนี้คืออะไรถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ อ่าฮะบรรลุสายแดงสายแดงคืออะไรผมไม่ใช่สายแดงผมสายเขียว หมวก rocker ชุด Fire Ranger หน้ากาก Fire Ranger นี่ครับพอมาถึงเลเวล20นะครับเราจะได้ท่าเต้นนะครับอาจ๊ะ อาจ๊ะ โชว์2นิ้วโอ้โหท่านี้มันโบราณไปปะเนี่ย แล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์นะครับผมฮอทดอกโมบายคืออะไรวะฮอทดอกโมบายเลเวล25นะครับก็จะได้ที่ห้อยกระเป๋านะครับผมตุ๊กตุนรูปสับปะรดนะครับผมกินสับปะรดทุกวันเพื่อเธอนะครับผมหวานเจี๊ยบแน่นอน เลเวล30นะครับได้ชุดล็อกเกอร์นะครับแล้วก็ร่มชูชีพล็อกเกอร์เลเวล32จะได้กล่องสุ่มนะครับอันนี้ชุดอะไรอ่ะคนเก็บขยะเหรอ อุยสกาน่ารักสีชมพูอุ้ยหมวกก็สวยผมไม่เคยเปิดได้เลยไอ้ในกล่องนี้เนี่ยไม่เคยเปิดได้เลยได้แต่เกลือเลเวล35นะครับก็จะได้เป็นท่าเต้นท่า wave ตัวนะครับแบบฮิปฮอปโย เลเวล40นะครับก็จะได้เป็นหมวกล็อกเกอร์นะครับเข้ากับชุดล็อกเกอร์หมวกทองทองเท่นะเท่นะเท่นะเลเวล45แล้วก็จะได้กรอบ Royal Pass ซีซั่น13นะครับผมพอถึงเวล50เราจะได้ปืนสั้นนะครับปืน P92 ลายก็เหมือนพวกเลโก้ครับสวยๆแล้วก็เขาจะให้เราเลือกชุดนะครับว่าเราจะเอาสีฟ้าหรือสีแดงผมได้เลือกสีแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ทำไมอ่ะผมชอบสีแดงมากกว่าแล้วแต่คนเนาะ ไปที่เลเวล55นะครับเราก็จะได้ ท่าแสดง MVP นะครับเป็นท่าอะไรวะ dab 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 แบบฮีโร่ dab dab เลเวล60ได้ skin เครื่องบินนะครับผมสวยนะเรียบๆดีเลเวล65เราก็จะได้หน้ากาก Ultra Defender นะครับผมเหมือนอุลตร้าแมนเลยวะ เลเวล70นะครับจะได้ชุด Puppet Agent นะครับมีพื้นฐานกลางสูง แล้วอันนี้คือระดับกลางเหรอ อ๋อเลเวล75นะครับก็จะได้เป็นหน้ากาก Puppet Agent นะครับอันนี้ครับเลเวล80จะได้กระเป๋าครับกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายถุงเสบียงนะฮะน่ารัก <laughs> เหมือนแบบรักโลกอะไรประมาณนี้นะฮะใช้แบบเหมือนถุงกระดาษทำนะครับเลเวล90นะครับก็จะได้เวกเตอร์นะครับ Toy Errands ใช่ป่าวะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผมแต่ว่าน่าจะใช่นะครับเวกเตอร์ลายเหมือนพวกตัวต่อเลโก้ครับโอเคน่ารักดีนะครับเลเวล95นะครับก็จะเป็นท่า Nebula Hero นะครับก็คือท่าอย่างเงี้ย เท่มั้งคิดว่าเท่มากปะ เลเวล100นะครับก็จะได้ชุด Nebula Hero นะครับ โหชุดนี้แม่งเฟี้ยวอ่ะเหมือนแบบใครเคยดูโปเกมอนบ้างวะไอ้หน้ากากอันเนี้ยผมคิดถึงตัวของซาโตชิอะที่มันเป็นกบอะชื่ออะไรวะผมลืมชื่อเหมือนกันเลยนะครับอ๋ออันนี้ไงครับชุด Puppet Agent ขั้นสูงสุดนะครับให้เราเอาคะแนน RP มาแลกนะครับเนื่องจากเราได้อัปเกรดเป็นเลเวล100แล้วนะครับให้เราทำภารกิจต่างๆนะครับของในเนี้ยเราก็จะได้เป็นคะแนน RP แทนนะครับเพื่อเอามาแลกรับชุดของ Puppet Agent อันนี้นะครับเฮ้ยชุดนี้เท่ว่ะเฮ้ยเฟี้ยวเนาะเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ เฮ้ยชุดนี้อะไรอ่ะโอ้โห ของชุดนี้สวยอ่ะรถดาเซียร่ามังกร Deadly Agent เอ้ยชุดนี้เท่นะผมชอบชุดเนี้ยปืนจันหมา กระทะสีทองเฮ้ยชุดนี้สวยอ่ะเนี่ยเฮ้ยเอาอยู่เราไปลองชุดที่เราได้กันดีกว่านะครับ นี่เลยครับเราล่อชุด RP 100กันไปเลยนะครับโอ้โห บอกเลยว่าเฟี้ยวจัดๆหมวก แต่ผมชอบหมวกแมวของผมมากกว่า นี่ฮะที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ skin เครื่องบินอันนี้แล้วระเบิดอันนี้มานะครับระเบิดควันไอเรนเจอร์แล้วก็ SMG Vector เป็นอันนี้นะครับปืนพก P92 โก้นะโก้อยู่นะ รถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ครับผม Hot Dog Mobile นะครับผมอยากเท่ ยิงธนูใช่เหรอวะทำไมชื่อท่ายิงธนูอ่ะเนี่ยโอ้โหอยากเฟี้ยว อัก นี่คือที่เราได้ทั้งหมดนะครับหล่อเท่ปะคิดว่าหล่อเท่ไหมหล่อเท่หล่อเท่
หล่อเท่หล่อเท่
นายเป็นประโยชน์แล้ว
กูได้เอดับเลยกูบอกเลยว่าหัวสะบัดนี่ไง
นั่นไงไอ้สัตว์
มันยิงใครน็อกหนึ่ง เจ้างูน้อยตัวนั้นฉันเห็นมันกำลังคลานมา
หลังหินนี้หลังหินนี้
น็อกหนึ่ง
พิว
ว่าอยู่ในห้องเนี้ยห้องข้างล่างกูเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
เห็นแล้วเอ้ย
อันนั้นนะ อันนั้น
นั่นแน่
<laughs> เอาแม่งดิ เอาแม่งดิ พวกหล่อเท่ลุย
ตีแล้ว
ข้างไหนข้างไหนเข้าไปดิเข้าไปดิใครบังกูวะเอ้าไอ้เหี้ยพวกมันนี่หว่ากูนึกว่าพวกเราไอ้สัตว์ <laughs> กูเดินชนพวกมันแล้วกูบอกว่าให้เข้าไปดิกูนึกว่าพวกเรา
ใคร
สำหรับการรีวิว Royal Pass Season 13 นี้ผมก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาทำอะไรกันรอรับชมกันในคลิปหน้าเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye.